ข้อมูลทั้งหมดนะครับมาจากเพจข่าวสดนิวแฟตนะครับเขาก็อกหักทั้งประเทศครับบิ๊กพยัคฆ์กัปตันทีมอบจ.ชัยนาทเนี่ยนะครับก็เปิดตัวแฟนสุดสวยเลยนะครับ เพราะทั้งสวยทั้งน่ารักยิ้มง่ายนะครับนะครับทำให้ ชาวลาวสาวๆชาวลาวที่คาดหวังไว้ว่าซีเกมเนี่ยนะครับจะมาเชียร์บิ๊กก็เขาเรียกว่า ฝันสลายไปตามๆกันนะครับเนื่องจากเขาก็เปิดตัวแล้วว่าเขามีแฟนนะครับเด็กยุคนี้ดีนะฮะ ก็มีอะไรก็เปิดเผยกันไปเลยนะครับไม่ต้องมาปิดบังอ้อมๆค้อมๆอยู่ในยุคโซเชียลมันแรงนะครับก็ไม่มีอะไรปิดบังนะครับแต่แฟนเขาก็ใช้ได้จริงๆนะครับน่าจะเป็นตัวท็อปในโรงเรียนอยู่นะฮะก็อยู่ไทยนะครับ เขาเรียกว่าอยู่ไทยมาตั้งแต่เด็กนะครับก็พูดลาวไม่ได้แล้วมั้งนะครับก็นี่ครับดูมอบเหรียญรางวัลชนะเลิศให้กับแฟนนะครับโอ้โหนี่ก็ สวยจริงนะครับนี่ขนาดไทยแบบมืดๆนะครับยังรู้เลยว่าสวยนะครับนี่เขาก็มอบ เหรียญรางวัลให้แฟนเขานะครับก็เป็นความภาคภูมิใจนะผู้หญิงก็น่าจะดังตามไปด้วยนะครับอันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของ สาวชาวลาวหรือว่าความคิดเห็นคนลาวกันดีกว่าว่าเขารู้สึกยังไงกันบ้างนะครับ ข้อมูลทั้งหมดหรืออะไรก็อยู่ในเพจนี้นะครับผมแปลด้วย Google Translate นะครับแล้วก็มาเรียบเรียงให้เป็นภาษาปากโดยผมเองนะครับอาจจะไม่ถูกต้องทั้งหมดไม่ต้องเอาไปอ้างอิงอะไรนะครับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับโอเคครับ มานะครับคนแรกเขาบอกว่าโอเคโอเคฉันยังไหวอยู่นะครับจะคอยติดตามครับคนต่อมาก็โอเคอยู่นะครับก็เห็นมีแฟนแล้วก็โอเคอยู่นะครับบอกว่า อ้าวบอกว่าอ้าวแม้แต่คนไทย ยังพูดลาวอันนี้ก็คือเขาบอกว่าแม้แต่อยู่ประเทศไทยก็ยังเหมือนพูดมีคนพูดภาษาลาวนะครับเขาบอกว่า คืออะไรจะพูดไทยหรือจะพูดลาวก็ เรื่องของเขานะครับ ฟังรู้เรื่องก็พอแล้วนะครับคือจะบอกว่ามึงไม่ต้องไปเผือกเรื่องของเขาหรอกก็จะพูดไทยจะพูดลาวเรื่องของเขานะครับอันนี้ก็มาตอบกลับอีกนะครับเอ๊ะอันนี้มัน <laughs> คุยเรื่องโชว์หญิงนี่มาคุยเรื่องภาษาพูดยังไงก็คอมเมนต์เนี่ย มาตีเรื่องภาษาพูดนะครับ อันนี้ก็เป็นคนลาวเขาบอกว่ามันขัดหูวะนะครับฟังภาษาไทยรู้สึกปัญญาอ่อนนะพ่อแม่มันก็ ไม่สอนให้พูดลาววะนะครับเสียชาติเกิดอ้าวไอ้นี่ไปไกลแล้วนะครับอ้าวกู ชิบหายแล้วนะครับ บอกว่าเสียชาติเกิดอีกไม่รักบ้านเกิดเมืองนอนไอ้หนูคนนี้นะครับอ้าวตายแล้ว กูอยากแล้วอันนี้บอกอ้าว บอกแม่นความจะคืออ้าวมึงเขาเชียร์ไอ้ข้างบนนี่ก็มึงพูดถูกนะครับอ้าว <laughs> ไปกันใหญ่แล้วนะครับนะครับเขาบอกว่า อ๋อ เขาบอกว่า พูดแบบพูดภาษาไทยมึงเข้าใจนะครับมึงอย่าพูดเวียดนามแล้วกันเดี๋ยวมึงไม่เข้าใจไงนะครับก็นี่เขาก็มาแซะนะครับถ้าพูดเวียดนามได้นี่ชมเชยกันใหญ่นะครับประเทศเขาจะเรียนหนังสือให้เก่งหรือว่าอะไรต้องนู่นนะครับไปเรียนที่เวียดนามนู่นนะครับก็ไม่รู้ เวียดนามมันดีกว่าประเทศไทยยังไงนะครับแล้วแต่เขานะครับก็จะชมเชยมากเลยโหพูดภาษาเวียดนามได้ดกดึกดำไดอะไรก็นะเขาชอบนะแต่พูดภาษาไทยได้นี่ เนรคุณนะครับเป็นคนพวกเนรคุณชาตินะครับพ่อแม่มันปัญญาอ่อนอย่างเงี้ยโหด่าไปถึงพ่อแม่เขานี่ก็เกินเลยไปนะครับ นะครับนี่ก็มาตอบต่อนะครับบอกว่า ฟังนะเขาอยู่ academy ที่ประเทศไทยมาตั้งแต่เด็กนะครับอยู่กับเพื่อนอยู่กับฟุตบอลอยู่กับคนไทยนะครับ พ่อแม่ไม่ดีก็ไม่ได้เกี่ยวกับน้องเขานะครับพอน้องฝึกฟุตบอลก็อยู่กับฟุตบอลอยู่กับเพื่อนที่เป็นคนไทยนะครับ น้องเขาก็ยังคิดได้นะยังทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาตินะครับคือเล่นให้สโมสรลาวเล่นให้ประเทศลาวนะครับ จะว่าอะไรเขาก็ดูด้วยนะครับ นี่นะครับก็จะว่าอะไรเขาก็ดูด้วยนะครับ ก็พูดถูกนะครับ ก็คือไปด่าเขาอะตัวเองทำอะไรเพื่อประเทศชาติบ้างหรือยังนะครับนี่ ก็สรุปประมาณนี้นะครับ บอกว่า ตอนแรกๆน้องเขาอยู่จันทบุรีนะครับแล้วก็ย้ายที่ทำงานไปนี่ก็เล่าประวัตินะครับนะครับ เขาก็เล่าประวัติว่าน้องเคยอยู่ที่ไหนนะครับ เราย้ายไปที่ไหนนะครับบอกอ๋อมีผู้ชายมาแซะนะครับใครอกหักก็คือเขาไม่ได้พูดถึงมึง <laughs> เขาพูดถึงผู้หญิงอกหักไม่เกี่ยวอะไรกับมึงเสลอนี่คอมเมนต์แบบเสลอมากนะครับเสลออยู่ดีก็โผล่แพร่มมานะครับคือเขาบอกว่าพูดถึงผู้หญิงนะครับ มีผู้ชายมาเสริมว่าชอบเมนนี้ว่าใครอกหักก็คือเขาไม่ได้พูดถึงผู้ชายนะครับ ถ้าเขาพูดถึงผู้ชายกูก็ยังไม่เถียง <laughs> เขาไป มาแนวนี้คือออกแนวอิจฉานะครับ ออกแนวแบบไม่มีอะไรอยากจะ ไม่มีอะไรอยากจะดีเท่าเขานะครับ ก็เลยมาแซะนะครับนะครับ <coughs> โทษทีครับเพื่อนๆมาตอนนี้เขาก็มาว่า <coughs> หนักไปทางเรื่องภาษาแล้วนะครับ <coughs> โทษทีเพื่อน บอกว่า พ่อแม่ลาวลูกเกิดไทย นะครับใกล้ชิดคนลาวก็คือใกล้ชิดพ่อแม่แต่พูดด้วยไม่ได้นะครับพ่อแม่ไม่ให้ความสำคัญกับภาษาลาวนะครับคนที่อยู่ยุโรปอยู่อเมริกาก็ยังพูดลาวได้เลยมันอยู่ที่พ่อแม่เป็นสำคัญนะครับอันนี้ก็เสือกเรื่องครอบครัวเขาอีกนะครับ จะพูดไม่พูดก็เรื่องส่วนตัวนะครับปัญญาอ่อนในพวกขี้เสือกนี่นะครับ บอกว่าโอ้ยไม่มีใครอยากกลับไปอยู่ลาวหรอกนะครับนี่เขาบอกใช่ใช่นะครับ นี่เขาบอกว่าแสดงว่ามึงนี่ไม่ได้ติดตามข้อมูลเลยนะครับ เห็นคนลาวว่าน้องเยอะนะครับนะครับที่น้องไม่ยอมพูดลาวนะครับ โอ้ย น้องเข้ามาอยู่ประเทศไทยตั้งแต่เด็กนะครับไม่ใช่เขาพูดยังไงพ่อแม่ทำงานที่ไทยเขาก็ใช้ภาษาไทยนะครับ มาพูดลาวเพื่ออะไรนะครับ นะครับ ต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่าที่สื่อออกมานี่จะบอกว่าน้องเขาขายชาติเหรอนะครับน้องเขาอ๋อเกิดคือสื่อเขาออกมาคือบอกว่าน้องเนี่ยพูดภาษาไทยแถวน้องก็ขายชาติเราไปโจมตีเขานะครับ น้องเขายังเลือกเล่นในทีมชาติลาวอยู่ดีนะครับนะครับ บอกว่า คนนี้ก็บอกว่าน้องก็น่าจะพูดได้นะครับแต่พูดไม่ค่อยเก่ง พูดลาวนะครับน่าจะพูดได้พูดไม่ก็อันนี้เขาก็มาเถียงกันเรื่องว่าเวลาผมขอข้ามไปก่อนนะครับ <laughs> ว่ามันจะมาดูคอมเมนต์แบบ สาวๆอะไรอย่างงี้ก็ไม่มีมาทะเลาะกันเรื่องอะไรเนี่ยภาษาลาวนะครับ บอกว่า นักข่าวควรอะไรว่าควรให้ความสำคัญกับเอกลักษณ์นะครับของภาษาชาตินะครับของภาษาลาวนะครับส่วนใหญ่ ไปให้ความสำคัญกับภาษาต่างประเทศนะครับอ่ะอันนี้ก็ไปกันอีกแล้วกูสรุปว่า จะออกแนวข่าวบันเทิงก็ไม่ใช่แล้วนะครับนะครับอันนี้เขาบอกว่าการสัมภาษณ์ก็เหมือนว่าน้องเขาพูดไทยคำผสมลาวคำนะครับคือเขาพูดได้แต่เขาอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ โอเคนะครับ นะครับ นะครับอันนี้เขาบอกว่า ใครชอบฉันไม่ชอบเห็นจะน่ารักเห็นจะหล่อเลยนะครับผู้หญิงก็มาโอเคอย่างนี้ก็ประมาณนี้นะครับออกแนวแบบเขาออกว่าคนอื่นหล่อกว่าอะไรเงี้ยบอกว่าแล้วคนนี้ก็มา บอกว่าแล้วผมอกหักแต่เมื่อไหร่คือเขาไม่ได้พูดถึงมึงเขาพูดถึงผู้หญิงนะครับ ตายตาย นะครับ อันนี้มาอีกแล้วนะครับโอ้ยไอ้นี่มันลืมชาติลาวนะครับคือ คนประเทศนี้พูดภาษาไทยตรงภาษาหลังต้องสัมภาษณ์แล้วต้องพูดเป็นเวียดนามนะครับ นะครับ นะครับบอกว่าอ้าวอกหักทั้งประเทศใครใครก็ได้ที่อกหักนะครับนะครับ นะครับทั้งประเทศเหรอนะครับคนนี้ก็มานะครับ อ่ะนะครับ บอกโอ้ยสุดยอดเลยสาวไทยสวยก็มาชมแฟนนะครับแฟนในเด็กคนนี้นะครับพยัคฆ์เนี่ยนะครับกัปตันทีมชัยนาทเนี่ยนะครับนะครับ เขาบอกว่าโอ้ย ไม่ได้อกหักนะครับเพราะไม่ได้เป็น FC ไม่ค่อยได้ดูบอลนะครับเขาก็มา บอกก็สุดแล้วแต่เลยนะครับแล้วแต่จะเขียนข่าวเลยนะครับนะครับ บอกโอ้ทั้งประเทศเลยเหรอนะครับ นะครับอันนี้มาจากไหนก็ไม่รู้ผมโสดนะ <laughs> เอาขอเป็นเพื่อหวังนะครับ นะครับ บอกว่าโอ้ยอิจฉานะครับ แฟนก็สวยไงก็อิจฉานะครับอิจฉาสวยนะครับบอกโอ้ยหมดคำจะพูดแล้วนะครับ นะครับอีกสักอันนะครับ เขาบอกว่า แป๊บนึงนะครับอีกอันนะครับคุณมิสเตอร์ฟูจินะครับนะครับ บอกว่า คือเขามาเม้นทันเวลาไหมนะครับเหมือนเขินมาเม้นทันเวลานะครับไม่กับข่าวนี้นะครับ ว่า ต่อมานะครับสุดท้ายนะครับ นะครับไปอยู่บ้านเขาพูดภาษาเขา เวลาสัมภาษณ์พูดลาวไม่ได้นะครับคนลืมกำพืช ผมก็ไม่รู้จะอ่านไปทำไมนะส่วนใหญ่ก็มา แซะน้องเขานะครับว่าพูดลาวไม่ได้สัมภาษณ์ไม่ยอมพูดลาวพูดไทยอะไรอย่างงี้นะครับวันหลังมึงพูดเวียดนามนะมึงจะจบไปนะครับคนลาวนี่ก็เป็นอะไรพูดไทยแล้วแสลงหูยังไงก็ไม่รู้นะครับ คืออคติอ่ะพูดง่ายๆคืออคติคนประเทศนี้นะครับ แต่ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรดีขึ้นนะครับกับการคิดอคติอย่างนี้ครับชีวิตก็มีแต่จะแย่ลงนะครับ ครับพูดภาษาใครแล้วมาสื่อสารในจังหวะชีวิตนั้นได้ก็โอเคแล้วครับโอเคครับเท่านี้แล้วกันเพื่อนๆอ่านแล้วก็หงุดหงิดนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับสวัสดีครับ